โย่ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม MEGAKUNG นะครับ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Fisch นะครับ เป็น map เดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนไปทำเบ็ด Trident นะครับ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะนานนิดนึงนะ ก็ทุกคนต้องมีนี้นะครับ นี่เป็นอันที่สามนะครับ ให้มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอทุกคนมีแล้วก็ให้ทุกคนไปที่ถ้ำใต้น้ำนะครับ โอเคนะครับ พอทุกคนมาถึงที่ถ้ำใต้น้ำแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนตามผมมาอีกนะ นี่นะครับ ทุกคนเดินตามผมมานะครับ ทีนี้ก็จะเจอกระจกนะครับ ให้เราตรงไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับ คือมันจะมีเป็นแท่งโผล่มาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บทุกคนก็โดดลงมาเลย ตัวนี้โดดลงน้ำเลยนะครับ ระวังทุ่นระเบิดฝั่งนี้ด้วยนะ แล้วก็ว่ายตามผมมานะครับ มันจะอยู่ตรง ผมจะเรียกมันว่างาแล้วกันนะครับ เป็นโครงกระดูกนะ นี่นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะ หลังอันที่สามนะครับ เป็นถ้ำเล็กๆ ตัวนี้ทางมันขึ้นทางไปจะยากหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าประตูแล้วนะ เออ ผมลืมบอกนะครับ ให้ทุกคนมีหิน enchant ด้วยนะครับ ห้าก้อนนะ เสร็จปุ๊บทุกคนก็มาใส่เลยนะครับ อันที่หนึ่ง สองนะครับ ใช้ห้าอันนะ นี่นะครับ ประตู Trident ก็จะเปิดออกนะครับ เราก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะทำการซื้อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stat ของมันนะครับ เรียบร้อย อยู่นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ผมว่าสวยมากนะครับนี่ ก็จบไปแล้วนะครับการสอนหา Trident นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ